วันนี้ก็ ครบรอบอายุเท่าไหร่โยมพ่อถาวร อายุครบ ปีนี้โยมพ่อถาวรบ้านโป่งลูกหลานหลวงปู่โตวัดประแดงทั้งโยมอิ๋วทั้งโยมแม่ทั้งครอบครัว อิ๋วนี่ก็มาจากกรุงเทพ มาทำบุญครบรอบอายุแปดสิบเอ็ดแล้วปีนี้ เป็นนักบุญรุ่นใหญ่ของตำบลสแกราชเลย โยมอิ๋วนี่ก็เป็นนักบุญสร้างบุญมาตลอด สุโขปุญญัสสะ อุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ซึ่งครอบครัวของโยมพ่อถาวรโยมแม่โยมอิ๋วนี่ก็ สร้างบุญบารมีมา เป็นปกติ ทำหลายวัดทำทุกวัดเป็นลูกหลานหลวงปู่โตวัดประแดง ขออนุโมทนาในบุญทานการกุศลที่ได้ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน เสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาร่วมด้วยช่วยกัน เสริมบุญเสริมบารมีครบรอบอายุ แปดสิบเอ็ด ก็ขอให้โยมพ่อถาวรของครอบครัวจงมีอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญบุญเจริญบารมี ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณทานการกุศลความดีจงเป็นภารวะปัจจัยอำนวยความในผลให้ประสบในสิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยหัวใจตาใสใจสว่าง ในพุทธธรรมคำสั่งสอนแห่งสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านเถิดเจริญพรเจริญธรรมรักษาอจุดจอจุดเจตวัน เป็นไงบ้าง กลับไป เป็นไง สนทนาธรรมแล้วโยมแม่เป็นไงคุยกับโยมแม่บ้าง สบายดี อ่าแล้ววันนี้มาสามคนทำไมพร้อมกัน ใช่ดีแล้วนะ โยมเหี่ยวก็หยุดงาน มันต้องเปิดมันหนาวแล้ว อ้าวเราเราแม่อะไรเรานั่งสมาธิร่วมกันสักหน่อย อ้าวพนมมือขึ้นเดี๋ยว อ่าอรหังสัมมาพร้อมกัน อรหังสัมมา อิมานิ ปัญจสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ ข้าพเจ้า ขอสมาทานศีล ห้าประการ ที่พระพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ อุกาสะพันเต เจติยัง อัปปราทัง กมาทมีพันเต ข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน โดยยึดอารมณ์ เป็นพุทโธ อานาปานสติ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เพื่อยังจิต ของข้าพเจ้าให้เกิดความสงบ ขอให้เป็นบุญกุศล เนื่องในครบรอบอายุ โยมพ่อถาวร อายุครบแปดสิบเอ็ดปีและครอบครัว ในวันนี้ด้วยเถิดพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งสมาธิทั้งสองนาที วางอดีต วางอนาคต ละความเพลินในอารมณ์ภายนอก วางความคิด เปลี่ยนจากความคิดเป็นความรู้สึกตัว อยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออกอย่างผ่อนคลาย สบายสบายด้วยใจที่สงบเย็น ลองหายใจเข้าเทคนิคง่ายๆหายใจเข้าผ่านจมูกผ่านลำคอผ่านทรวงอก ลงไปถึงกลางท้องหรือกลางสะดือแต่ปล่อยให้ลมหายใจทะลุทวารเหมือนเราผายลมออกแต่ความรู้สึกมาหยุดที่จุดที่กลางท้องหรือกลางสะดือก็ได้ พักไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีโดยประมาณ ในเบื้องต้นแล้วก็หายใจออกจากกลางท้องและกลางสะดือลมผ่านทรวงอกผ่านลำคอทะลุกระหม่อม แต่ให้ความรู้สึกมาหยุดที่โพรงจมูกหรือปลายจมูกแต่ให้ลมทะลุกระหม่อมขึ้นไป ในเบื้องต้นให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆซะก่อนเพื่อเป็นการปรับสมดุลให้ลมทะลุปุโป่ง หายใจเข้าทะลุทวารแต่ความรู้สึกมาอยู่ที่กลางท้องพักประมาณ สองถึงสาม วิโดยประมาณ หายใจออกจากกลางท้องหรือกลางสะดือ ผ่านทรวงอก ลมมาหยุดที่โพรงจมูกหรือปลายจมูกให้ให้ลมทะลุกับกระหม่อม เมื่อเราทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งลมจะค่อยโปร่งเบาสบายต่อไปก็จะมา แต่ไว้ลมหายใจก็จะมาเดินอยู่แค่ปลายจมูกผ่านลำคอผ่านสมองถึงกลางท้อง แล้วก็จากกลางท้องผ่านสมองผ่านลำคอถึงปลายจมูก ต่อไปจากลมหายใจจากยาวก็จะสั้นลงหยาบก็ละเอียดลงลึกก็ตื้นเข้าหนักก็เบาเข้า ต่อไปก็มาอยู่แค่ปลายจมูก เมื่อลมแผ่วลงแผ่วลงกายก็เบาจิตก็เบาลมสงบกายก็สงบจิตก็สงบจนกระทั่งลมแผ่วลมแผ่วกายก็ว่างว่างต่อไปลมกับกายกับจิตจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันอ่าหลังจากนี้ก็ได้ ให้ทานรักษาศีลภาวนาแล้ว ต่อไปก็มาร่วมกันเจริญเมตตาให้ตนเองและสรรพสัตว์ ว่าตาม ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญทาน การกุศล คุณงามความดี เนื่องในวันนี้ เป็นวันครบรอบอายุ แปดสิบเอ็ด ปีของโยมพ่อถาวร บ้านโป่งซึ่งก็เป็นลูกหลานหลวงปู่โต ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญทานการกุศลให้สำเร็จตามประสงค์ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข นิทุกโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัจโชโหมิ ขออย่าได้มีความอาฆาต พยาบาทเดือดร้อน อานีโคโหมิ ขออย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารามิ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งสิ้นเถิดสัตว์ทั้งหลายมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เจ้ากรรมนายเวร มิตรสหายบริวาร คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรชายบุตรหญิง คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ ต่อข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่ามีกรรมมีเวร จงอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงได้รับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้บำเพ็ญเป็นส่วนกุศล ด้วยกายวาจาใจ ด้วยแล้วนั้นเถิด <coughs> ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไป ให้ไพศาลถึงบิดา มารดาคุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ ในบุญทานการกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันทุกทุกท่านจงมีส่วนแห่งบุญทานการกุศลความดีนี้ด้วยเถิด เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุสัพพทาขอความปรารถนาของโยมพ่อถาวรและโยมอิ๋วและโยมแม่สำลีจากบ้านโป่งลูกหลานของตัวจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยฉับพลันเถิดเจริญพรเจริญธรรมรักษาเอาจุดชอบจุดเทวันหลวงพ่อในเหล่าอนุโมทนาบุญหลวงพ่อถาวรครบรอบอายุแปดสิบปีบ้านโป่งลูกหลานหลวงปู่โตเอวังก็มีด้วยประการราชนีเลย